เลนโคตรใสเลยนะครับ เส้นเล็งนะครับเข้มดำ คมชัดนะครับมีตัวเลขบอกสุดยอดจริงๆนะครับ ระยะที่ผมส่องตรงนั้นนะครับประมาณ200 เมตรนะครับพี่ๆ ตรงนู้นนะครับ เห็นบ้านหลังสีฟ้าๆไหมครับเห็นเสาไฟไหมครับเสาไฟนั้นเลยนะครับผม ส่องโดยเจ้ากล้องตัวนี้เลยครับพี่ๆของค่ายหมาป่าไฟบินนะครับ นี่ Firewolf 6-24x50 นะครับ sfir เป็นเส้นเล็งปกติมาตรฐานนะครับ มีตัวเลขบอก นี่ตัวจริงสวยมากๆนะครับสวยดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ใครที่เคยใช้ของค่ายหมาป่าไฟบินจะรู้นะครับว่าเลนเขาใสมากแค่ไหนนะครับผม ระยะส่องเจ้ากล้องตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่10 เมตรจนถึง300 เมตรสบายๆเลยนะครับ นี่ หน้ากว้าง50นะครับขอท่อ30ส่องสบายๆใสแจ๋วเลย เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับช่อง Spike Telescopic V1 นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับน้องจะเอาเจ้ากล้อง Firewolf นะครับ ตัวนี้มารีวิวให้ฟังนะครับผม Firewolf 6-24x50 sfir นะครับ ตัวนี้ตัวจริงสวยดุดันไม่เกรงใจใครนะครับโคตรจะสวยเลยนะครับพี่ๆหน้าเลนเขากว้าง50 มิลเลยนะครับมองทะลุปูโป่งนะครับกว้างขวางเลย นะเลนเขาก็โคตรจะใสเลยนะครับพี่ๆนี่ Firewolf แท้ 1,000,000% นะครับ Firewolf 1,000,000% นะครับนี่ให้ดูรอบๆก่อน นี่เป็นไงครับเห็นอะไรกันไหมครับ นี่นะครับระบบสปริงดันเฟืองนะครับทนทานสูง อ่ะ เดี๋ยวผมไปรีวิวของแถมให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปคุณสมบัติกล้องให้ฟัง ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลยครับ ท่อบังแสงครับพี่อันนี้เป็นใบโลโก้เขานะครับมีฐานแถมไปให้นะครับเพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้นะครับมีไฟในเส้นเล็งนะครับมีไฟสีเดียวนะครับสีแดง ขาจับนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นท่อ30นะครับนี่ท่อ30นะครับสำหรับใครราง11หรือราง20ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมมีให้เลือก2แบบนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับไฟฉายคาดหัว นะครับและตัวนี้มีแถมไปกับตัวกล้องคือนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเดือยนะครับช่วยหมุนปรับซูมนะครับมีแถมไปให้ ฝากระดกให้ทั้งหน้าหลังเลยนะครับผม เป็นไงครับสุดยอดไหมครับแค่ของแถมก็จุกแล้วนะครับ คุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้นะครับระยะส่องก็ได้ตั้งแต่10เมตร จนถึง300เมตรสบายๆเลยนะครับเป็นระบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับ นี่ ปรับนอก set zero ได้นะครับหาเหรียญบาทหรืออะไรขายออกทั้งเบ้าเงี้ยแล้วก็ตั้ง set zero ของเรานะครับ แค่นั้นเองนะคือลงซ้ายขวาก็ปรับได้เห็นไหมครับนี่ มีปรับให้ด้วยนะครับสุดยอดเป็นไง ตัวนี้นะครับเป็นปรับหลาข้างนะครับพี่ๆนี่ปรับหลาข้างนะครับก็ได้ตั้งแต่10หลา จนถึง500หลาแล้วก็ไป infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ส่วนไฟนะครับ ไฟเจ้ากล้องตัวนี้ปรับได้ถึง11ระดับเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมครับ ปรับได้ถึง11ระดับเลยเห็นไหมครับ เพิ่มความเข้มความอ่อนได้ถึง11ระดับเลย นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเห็นไหมครับ ปรับความเข้มความอ่อนตามเราต้องการนะครับเห็นไหม พอยิ่งปรับน้อยลงมันก็จะยิ่งจางลงเห็นไหมครับผมเป็นไงครับ สุดยอดจริงๆนี่ระดับ11ก็จะชัดแจ๋วเลยนะครับไฟในเส้นเล็ง นะตัวนี้ก็จะซูมได้ตั้งแต่6เท่า จนถึง24เท่านะครับนี่6ถึง24นะครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับพี่นี่หมุนได้นะครับสำหรับใครไม่ชอบก็ถอดออกมาแค่นั้นเองนะครับ ช่วยในการหมุนซูมนะครับเพื่อให้ง่ายขึ้นนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่หมุนไปเสร็จใช่ไหมแน่นแล้วก็หมุนแค่นี้เองพี่จับแค่นี้เองเนี่ยครับ เห็นไหมครับแค่นี้เองครับ ตัวนี้นะครับมีปรับตาหลังนะครับพี่สำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะ นี่ครับ ปรับได้นะครับคนสายตาปกติก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะเนาะสายตา แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้นะครับเป็นระบบสปริงดันเฟืองนะครับทนทานโคตรจะสูง นะครับ ระบบสปริงดันเฟืองนี่ทนทานมากๆเลยนะครับผม แต่ถามว่ามันต่างกับระบบเฟืองไหมมันก็ไม่ต่างเยอะครับผมมันแล้วแต่คนชอบนะครับ นะแล้วแต่คนชอบนะพี่บางคนใช้.22ปืนลม PCP อะไรพวกแรง recoil น้อยๆก็ใช้แบบเฟืองได้ครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่เป็นไงครับพี่โคตรสวยเลยนะครับโคตรจะสวยเลย นะ นี่ครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ เห็นคลิปข้างต้นที่ผมถ่ายให้ดูไหมตรงนั้นโคตรไกลเลยนะครับ ไกลมากๆนะครับ สุดยอดจริงๆสำหรับใครที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาได้หรือทักมาได้นะครับ มีทั้ง Facebook นะครับ เบอร์โทรนะครับ ชื่อล่างก็จะเป็นชื่อเพจนะครับผม นี่ ID Line นะครับ มีให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้หรือโทรมาได้เลยนะครับ พี่ๆน้องยินดีให้บริการนะครับผม นะ เดี๋ยวน้องจะแปะเบอร์โทรหรือ ID Line ไว้ข้าง ใต้คลิปนี้เพิ่มเติมเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Sprite Telescopic ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม